สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็มาดูหูช้างด่างเหลืองนะฮะต้นเดิมนะครับ ต้นเดิม แต่ตอนนี้เราจะเห็นว่านะครับ อย่างในส่วนใบเดิมเขาเนี่ยใบนี้ครับ ก็เขาเริ่ม เขามีความเสียหายตรงนี้นะฮะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเอาใบนี้ออกนะครับ แต่ว่าเราเห็นเลยว่าสีเขาสวยมากๆเลยนะฮะ ใบหูช้างด่างเหลืองเนี่ยต้นนี้นะครับ ถือว่าสวยมากๆนะครับ ใบที่อายุใบเขามากแล้วครับเขาก็อาจจะมีความเสียหาย เพราะว่าเรา ไว้ตรงนี้โดนแดดบ้าง โดนน้ำค้างบ้างนะครับ เราไว้ใน ที่โล่งแจ้งนะครับอยู่ใต้ต้นไม้นะครับใต้ต้นไม้นะเราปลูก บอนเลี้ยงบอนไว้ในพื้นที่ที่มี ต้นไม้นะครับ เพราะนั้นเราก็จะปลูกบอนเนี่ยสร้างบรรยากาศนะครับ ทีนี้เราจะเอา เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า แต่หลอดนะฮะหลอดนี้นะครับ หลอดนี้ก็ จะมาแทนที่นะครับ มาแทนที่ใบเก่านะก็ไม่เป็นไรหลอดใหม่เข้ามาแล้วก็ ใช้เวลาอยู่ประมาณสักเนี่ย5 วันแล้วครับ หลอดตั้งแต่เห็นหลอดมาเนี่ยนะครับเขาก็กางแล้วนะใช้เวลาประมาณ5 วัน แต่ส่วนนะฮะ จะกางเป็นใบใหญ่ขนาดนี้นะก็ติดตามกันต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ เราจะทำคลิปให้ดูทุกวันเลย อ่ะวันนี้เราก็จะ ตัดใบนะใบนี้ออกเลยนะครับ ตัดออกไหมแล้วเรามาดูก่อน โอ้นะครับ ถามว่าตัดออกได้ไหมนะฮะจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ใบแรกนะฮะก้านแรกๆนะฮะแต่ว่ามันเป็นก้านที่ ถัดมา เป็นก้านถัดจากหลอดเลยนะเนี่ยนะหลอดนี่คือหลอดตรงนี้นะครับ หลอดเนี้ยแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราถามว่าเราจำเป็นต้องตัดไหมนะครับ อาจจะยังไม่ตัดก็ได้หรือจะตัดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะแยกหน่อไปอีกนะได้ไหมยังไงนะเพื่อนๆติดตามต่อไปนะครับ เมื่อเช้าถ่ายคลิปไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่ก็คือวันที่5นะครับ หลังจากที่เราเห็นหลอดขึ้นมานะสังเกตเห็นหลอดเนี่ยนับได้ว่าเนี่ยคือวันที่5เนี่ยหลอดเขากางเป็นใบเริ่ม กว้างขึ้นแล้วนะครับ ก็จะมีหน่อนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยเราจะแยกหน่อนะครับ แยกหน่อแล้ว เอามา เลี้ยงนะครับทำต้นแม่ต่อไปครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับช้าๆนะ นี่นะ แบบนี้เลยอันนี้ใบเขาโดนน้ำค้างแล้วก็โดน พวกใบไม้ นะครับเพราะเราไม่ได้ไว้ในที่ กันพวกกัน ใบไม้อะไรต่างๆนะก็อาจจะโดนอย่างอื่นนะกระแทกตกมานะกระแทกใบนะฮะมีการทะลุเสียหายขึ้นบ้างนะครับ แต่ไม่เป็นไรใบเดี๋ยวอีกหน่อยเราก็เอาออกอยู่แล้วนะครับ โอ้นะฮะนะครับ พวกหน่อ สวยไหมครับสวยไหมสวยไหม สีสันออกมาใช่ทุกตัวเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่ ครับโอ้โห นี่ครับเมื่อช่วงเช้านะฮะถ่ายคลิปไปรอบหนึ่งแล้วครับช่วงนี้ช่วงบ่ายถ่ายอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ หลอดเขากางเป็นใบเรียบร้อยแล้วครับ ใช้เวลาเพียง5วันเท่านั้นเองฮะ โอเคครับ ปล่อยให้อยู่ในบรรยากาศแบบนี้เลยครับเพื่อนๆครับ ประมาณนี้นะครับ